โอ้ Engineer ไม่ได้เรื่องเลยตาเนี่ยอะไรวะเนี่ย
Woo!
Engineer what the fuck are you doing? Hey.
Oh, he's stupid as fuck, bro.
Attack! What dumb son of a bitch! Help! Get a haircut, trash cans. I need some doggone help. Help me! Help! Oh! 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 USA! Ah! Ah!
สำหรับใครที่อยากจะเข้า Discord ของผมนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ใต้ลิงก์วิดีโอนี้เลยนะครับ Discord ของผมนะครับก็จะมีเอาไว้หาเพื่อนเล่นเกมอย่างเกม Team Fortress 2 Apex Legends Dead by Daylight Valorant Home Sweet Home Survive แล้วก็เกมโทรศัพท์อย่าง Among Us ROV PES Mobile PUBG Mobile นะครับ Discord ของผมก็จะมีคนเล่นอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับถ้าวันไหนผมว่างผมก็จะมาชวนเล่นเกมด้วยนะครับใครสนใจก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ยศ Discord ก็สามารถทำได้โดยการโดเนทมาเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วแจ้งชื่อ Discord ในใบสลีปที่โอนมานะครับแค่นี้คุณก็ได้รับยศอันแสนจะเท่ที่สุดใน Discord แล้วนะครับให้ผมพูดเลยวะเนี่ย <laughs> โอเคป่ะเราไปดูวิดีโอกันต่อเลยครับผมเอาละ ลุย เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ผมเอ็นซีซ่า01นะครับผมและครั้งนี้นะครับผมได้กลับมาเล่นโหมดที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากเลยนะในเมื่อก่อนนั่นก็คือโหมด MVM 666 นั่นเองนะครับซึ่งเป็นโหมดที่ผมรู้สึกว่าแม่งโคตรสนุกเลยเล่นยังไงก็สนุกนะโอเค ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบเล่น Soldier กับ Engineer มากนะรอบนี้ผมจะมาลองเล่น Soldier ดูก่อนนะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูการอัปเกรดของผมกันเลยครับผม โอเคอย่างแรกเลยนะผมจะเพิ่มความเสียหาย3ช่องนะแล้วก็เพิ่มขนาด magazine 3ช่องแล้วก็เพิ่มความจุนี้น่าจะเต็มเลยนะแล้วก็อันนี้อีก3ช่อง นี่อันนี้ขาดไม่ได้เลยเพิ่มความเร็วบรรจุนะจะแบบลืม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 เลยนะ โอเค ผมก็พร้อมละ ผมเวลาผมเล่นผมไม่ใช้ teleport หรอกนะผมใช้อย่างเงี้ยเอา นี่ <laughs> โอเคเพื่อนก็รีบเหลือเกินนะ มา Engineer you dispenser here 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 เอา Hey engineer dispenser here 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 engineer where are you hey <laughs> ไปไหนวะเนี่ย โถ่เอ้ย ไม่เป็นไร ถือ engineer จะไม่สนใจเราเราก็โอ้ทำไมมัน ping จังวะ มาไม่เป็นไรถ้า engineer ไม่สนใจเราเราก็ไม่เป็นไรนะ ก็จัดประมาณนี้แหละ เฮ้ย engineer you dispenser here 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 เฮ้ย <laughs> ทำไม เพื่อนไม่สนใจเลย อะไรครับเนี่ย โอ้โหมันปิงจังวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย dude engineer เฮ้ย dispenser here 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 engineer เนี่ย dispenser here โอ้โหเพื่อนเอ้ย แม่งเพื่อนไม่เข้าใจ เพื่อนไม่เข้าใจ ผมควรใช้ภาษาอะไรเนี่ยภาษาไทยเหรอ โอ้ ไม่ ผมเพื่อนระยะทางให้มัน เฮ้ย engineer เฮ้ย <laughs> เฮ้ย แม่งเพื่อนไม่เข้าใจผมควรทำตัวยังไงเนี่ย ไม่มี dispenser อ่ะ มันเล่นยากเนี่ยผมพูดจริงๆเลยไม่มี dispenser ข้างล่างอ่ะ โอเคไม่เป็นไรมา ถ้าเพื่อนไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรดีสเกลเขาเป็นงานอยู่นะเขาเอานมมาด้วยทำให้ slow ง่ายแบบเยอะมาก โอเค Engineer you dispenser here
Angie, please, we need a dispenser.
here เฮ้ย dude เฮ้ย เอ้ยมันนี่
Engineer!
Engineer
Engineer, we need dispenser down here.
yeah
Nope, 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 nope.
เอา
Yes! Yes, we need a dispenser down here. We're gonna fucking run out of ammo.
<laughs> หลวนเลยอ่ะ <laughs> เพื่อนโคตรโหดเพื่อนรัวจัดเลยโอเค thank you thank you <laughs> เพื่อนโคตรโหด โอเค ระเบิดหมดระเบิดมันให้หมด ระเบิดไป โจจะไม่มีวันในศึกนี้
Surprise, motherfucker.
โอเค
หมาตะกี้แก้ตัวขอแก้ตัวหน่อยละกัน ไม่ได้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  มา แกนะจ่าหน้าเข้ามาให้หมดเลย You want to play let's play นี่ไงพังพัง
You want to play? Let's play.
มา แกก็มาสิวะโอ้เด้อใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคมาเป่าแต่เรียกกำลังเสริมมันเอ้ยเรียก damage หมา ลืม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  ลืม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  โอเคจัดการตัวเล็กตัวน้อยกันตัวเล็กตัวน้อย หมา หมา พังพังพังปะวะตายปะวะ สวย เอ็งก็มาดิน้องๆพี่ให้หมดเลยตอนนี้ โอเคถือว่าเป็นงานอยู่นะตีนี้ มันปิงอะไรวะเนี่ยผมก็ไม่มีปิงนะทำไมมันปิงจัง หรือมันโหลดไม่ทัน โอเค อ้าวว่าไง ไม่ต้องเล่นสวยท่านผู้ชมตอนนี้เราถือว่าเรายื้อได้แบบ อยู่หมัดเลยนะ มา มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาดิน้องๆโอ้นี่แหละจรวดบาซูก้า สุดยอด นี่ อะไรอะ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 เอามาดิ มาดิมายิงผมมายิงผมมาเลยยิง ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไล่นี่ไปกวนเขา <laughs> ไอ้ Soldier ตะกี้ไปกวนเขา อ๋อนึกว่ามีคนออกตกใจหมด ตะกี้ผมอัพมายังอ๋ออัพมาแล้วโอเค ถ้าเราอัพนี่มาเราจะอยู่ได้โคตรนานนะท่านผู้ชมผมโคตรชอบเลย มา เอามองหน้าดิมองหน้านี่มองหน้าดิฉันนี่ สวย สเกลเขาเป็นงานมากเลยโคตรชอบเลยสเกลแบบที่คนเขาเล่นอย่างนี้นะโคตรเป็นงานอ่ะ โอเคมา เฮ้ยเฮ้ย ดิจิตอลอ่ะ
ดิจิตอลดิจิตอลเล่นบอลแบบดิจิตอล
บอม มาหน้าที่หลักๆของเราก็คือการทำลายรถถังนะนี่พังโคตรไวอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลงไปกับเพื่อนก่อนจะได้เพื่อนเพิ่ม damage ให้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มไม่ดีแล้วว่ะ เริ่มไม่ดีแล้วว่ะ <laughs> เริ่มไม่ดีแล้วว่ะผมต้องลงไปซื้อ kit แล้วนะเนี่ย เพื่อนอีกคน Soldier อีกคนนึงบินได้เปล่า โอเค เฮ้ยถือว่าโอเคอยู่ถือว่าทำเวลาดีอยู่ถ้ารถถังมาแถวประมาณนี้นะ ไอ engineer เนี่ยเฮ้ยเอ็งปล่อยได้ไหมเนี่ยเอ็งปล่อยให้มันยิงคนเดียวได้ไหมเนี่ย โอ้เฮ้ยโดนอะไรวะกูเกือบตายกู สวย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 ถือว่าโอเคเลยถือว่าโอเค เก็บบันเทลบอย มา ไม่ได้เราต้องมันทำหน้าที่ทุกอย่างตอนนี้ engineer ไม่ได้เรื่องแล้ว <laughs> engineer ไม่ได้เรื่องจริง ไม่ไหวเลยว่ะตอนนี้ โอ้ยโอ้โหแล้ว engineer เวลหนึ่งด้วย What the fuck
No! God, please, no!
เฮ้ยสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายตายจริงตายจริงดอกนี้ตายจริง อยู่ไหนวะมองไม่เห็นอ่ะผมยิงสุ่มไปก่อนโอเค ยิงไป ยิงมันเข้าไป ทำไม engineer ไม่ปล่อยวะ โอ้ engineer ไม่ได้เรื่องเลยตาเนี่ยอะไรวะเนี่ย
Woo-wee! Making bacon. I built that. Ah!
นี่ทำให้ทีมเล่นโคตรยากเลย โอเค มันเล็งอะไรวะเนี่ยทำไมไม่ปล่อยอ่ะ โอเคไม่เป็นไร ถือว่าเรามีทำเวลาดีนะ สเกลยังเหลืออยู่เลย โอเค ท่านผู้ชมผมจะสามารถพุ่งไปถึงนู่นได้แบบภายในแป๊บเดียว ถ้าอัพลืมนี่มาแล้วจ้าสวย โอเคกระสอบทรายมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยปิงปิง สวยสวย สวย มามา มา นี่แหละความมัน นี่ไง เออ พังหมดยังเอ่ย มันปิงอะไรวะผมก็ไม่ได้ปิงนะดูดิ48เอง หมา ขอเป่าแต่ก่อน โอ้โหนึกว่าฝนดาวตก สวย ลืม reload กันโอเคโคตรสะใจ มันเข้ามาดิ ก็เข้ามาดิก็มาดิก็มาดิอู้อู้ก็มาดิก็มาดิ มา โอเคสวยอยู่สวยอยู่ <laughs> กระสุนหมดกันหมดแล้ว โอเค โอเคปะได้เวลาละ โอเค กว่าจะ engineer กว่าจะปล่อยให้ sentry ยิงนะ โอเคโอเค โอ้ engineer มันไม่อัพ Debussor มาผมว่าแล้วทำไมมันไม่ได้ไม่เงย โอเคสวย ไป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  เร็ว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 ด่วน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 โอเคตรงนู้นถือว่าโอเคปล่อยให้ sniper จัดการไปนะทีมเรามี sniper อยู่ ให้เขาไปจัดการตัวเล็กเอาเอ้ยตัวใหญ่ดิ ไอ engineer มันไปอัพปืนกับอันนี้แน่เลยว่ะแม่งเอ้ยโคตรเสียเปรียบเลยตอนเนี้ย หมา นี่ไง นี่ไงเฮ้ยขอแบบบาซูก้าได้ปะ อัพ สวย สวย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  ถือว่าตานี้เอาทำออกมาดีมากเลยนะ Engineer ทำอะไรวันเนี้ยโอ้
Woo-wee! Making bacon. Ah! Ah!
Engineer what you doing hey โอ้ engineer เล่นเด็กยิ้มโคตรปวดหัวเลย ช่างมันเถอะไม่เป็นไรมาเราเล่นกัน5 คนก็พอ โอ้โหไอตัวนี้แหละน่ากลัวสัตว์จัดเลยเดลีฮิตเนี่ยโคตรแม่น ดูดิโอ้โห โอ้โหมันก็มาดิครับ โอ้โห โอ้โหนี่ขนาดผมอัพกันคีมานะโคตรแรงโอเค Engineer เอาที่เองสบายใจเลยเพื่อน ไม่สนละไม่สนละ หมาดิครับหมาดิครับช่วยอยู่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 ใครมาเอ่ยเอามาแล้วตัวนี้ตัวตึงตัวตึงตัวตึงเมืองโกเทาว้าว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  เราต้องเอาแบบชุดเดียวให้มันอ้าวตายแล้วเหรอ <laughs> เราต้องเอาชุดเดียวให้ medic ตายนะไม่งั้นมันจะฮิวไปเรื่อยๆเลย <laughs> เฮ้ยสบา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 ย นี่ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่ผมบ่นนะเนี่ยเพื่อนเราก็บ่นเหมือนกันนะเลยเนี่ย
Yes, we need a dispenser down here or we're gonna fucking run out of ammo.
เพื่อนทำอะไรเนี่ย โอ้โหดูไม่ได้อีก เอายิงมาดิ ก็ยิงมาผมลงไปบู๊เลยแล้วกัน มาดิครับยิงมายิงนั่นแหละสวยสวย
โอเค
โอเคมาเรามีเราได้ถล่มนะ เรามีเราได้ถล่มรถถังนะเราจะไม่สนใจ spy เป็นอันสิ้นนะเพราะว่าผมจะให้ engineer เขาตายแบบอนาถนะ
Got him!
มา ลุย โคตรสะใจ นี่นะครับผมถ้าเราเล่น Soldier แล้วเราอยู่เนี่ยเราอยู่บนนี้ก็ได้นะถ้าไม่มีใครอยู่เอามาพังโคตรไวเนี่ย scout ถ้าเรามี scout ที่ดีเราจะผ่านง่ายอย่างนี้นะ หมา เฮ้ยสบายมาแล้วสบายมาแล้วสบายมาแล้วโอ้โหโอ้โห โคตรเยอะ อะไรวะเนี่ยงงไปหมดแล้ว เคสวยสวย เงียบเลย เงียบเลยช็อตนี้เคให้ scout อยู่ในนี้แล้วกันเดี๋ยวเรากระโดดเอาแล้วกันเรากระโดดเป็นจิงโจ้เพราะเราอัพไอ้การคีมาละ เฮ้ยเราขอนะ thank you
Are you sure about that?
Fuck ผมอยากดูไอ้ engineer มันเป็นยังไงบ้างแล้ววะตอนเนี้ยเงือ sentry gun <laughs> sentry gun มันพัง มันไม่ช่วยหรอกเล่นอุ้ย เป็นการกลับมาการเล่นโหมด MVM น่าจะปั่นที่สุดแล้วนะตาเนี้ย engineer แม่งปั่นหรือมันไม่รู้เรื่องหรอวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เอ๊ะ โอ้โห what the fuck อะไรวะเนี่ย โคตรเยอะเลย โอเค โอเคจะ spy มาช่วยแล้วลืม มันถึงเวลาแห่งความมันแล้วท่านผู้ชม ไหน เปลี่ยนให้หน่อยครับ โถ่ย เอา what โอเคเดี๋ยวไป อัพให้หมดเลยนะท่านผู้ชมเราจะเปลี่ยนเป็น direct hit นะถ้าเราผ่านด่าน spy มาแล้ว โอเคมาตายความมันได้เริ่มขึ้นแล้ว มาดิครับลืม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  มา นี่ไงนี่ไงนี่ไงก็มาดิครับ เอ๋ เราจะ reload ได้16นัดเลยนะถือว่าโคตรเยอะเลยนะ มาดิ เดี๋ยว reload กัน reload กัน ด่านนี้แบบชิวๆอยู่ยังชิวๆอยู่เดี๋ยวต้องเจอไอ้อันนั้น <laughs> Soldier แม่งยิงเป็นดาวตกเลย <laughs> ก็มาดินี่ไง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  มาแล้วฝนดาวตก อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยแม่นเกิน แล้วมันทำไมอ่ะ นี่ไง มาดิมาดิ มาสวนกันเลยปะล่ะสวนกันเลยปะล่ะ มา เดี๋ยว reload reload มาดิ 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 ไม่เคยกลัวอยู่แล้วพวกเองอะ นี่ไงนี่ไง อู้ อู้อู้อู้ โคตรแรง แล้วมันยังไงอะ
Oh my god! Wow!
มัน air shot ผมเกินไปอันนี้เกินไปจริงมาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิ มายิงผมมา รอบนี้จะหลบแบบดิจิตอลเลยนี่ไง อุ้ย อยู่ไหนวะมองไม่เห็นวะ โอเค โอ้มาดิ ไม่เคยกลัว พี่บอกเลยพี่ไม่เคยกลัว สวย ทำไมมันปิงมันปิงปิงมันปิงอะไรวะโอ้ยโอ้ย นี่ไอ้ sniper นี่ก็ยิงจังเลย โอ้ย
นี่ก็ยิงจังเลย
โดนถล่มดิโดนฝนถล่มดิหุ้ย ผมช่วยมันไหมเนี่ยอ๋อแล้วไปแล้วไป เฮ้ยขอกระสุนแป๊บ แล้ว sentry มันอยู่ไหนวะโอ้เพื่อนผมถามจริง เจอเล่นอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ ผมพูดเลยเจอเล่นอย่างนี้ก็ไม่ไหวจริง ดูแต้มเขาดิ200เอง โอ้โหเจอเล่นอย่างนี้ก็ไม่ไหวจริง โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าเราให้เขาผ่านนะ โอ้ย พวกเราแบกเขา จนอันนี้เลยพวกเราโคตรเก่งอะถ้าเราชนะตานี้เราโคตรเก่งเลยเราจะไปขึ้นกรอบกัน เอาจังหวะนี้อุ้ย Pyro hack นะอันนี้ Pyro hack ผมเรียกมันว่า Pyro hack นะแม่งเป่าได้ทุกลูกจริงๆ <laughs> เนี่ยไงดูดิดูมันดิ ดูมันเป่าดิ นี่ไงหันหลังอยู่เหรอ เฮ้ยทำไมมันกากจัง นี่ไงฝนดาวตก อุ้ยนี่ไงมันเป่าแล้วนี่ไง เอ้ากระสุนหมดนี่วะ <laughs> ผมขอฝนดาวตกนะสักรอบนึง เอาลุย ลืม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  เออ เออ อุ้ย กระสุนจะหมด ดูดิดูมันเป่าดิโอ้โหโคตรแฮกอะ แม่งเอ้ยผมว่าละแม่งบอทมาจากไหนมาจากไอ้พวกนี้ไง ห <laughs> ยอกหยอกหยอก <laughs> sniper บอกกูยิงไม่โดนกู SMG ยิงแม่งเลยละกัน หมา scout มาละ Engineer เนี่ยพอระเบิดอยู่นี่มันก็เอา sentry ไปไหนเนี่ยเพื่อน What the fuck Engineer what the fuck are you doing Hey มาท่านผู้ชมเอานะ1 2 3โคตรแรง โอเคหมดละหมดละหมดก๊อกเลยอันนี้หมดก๊อกเลย มาเฮ้ยตังเหลือว่ะscout เขาเก็บตังค์ให้แล้วก็ต้องใช้หน่อยปะใช่ปะล่ะ sentry bot พึ่งมาท่านผู้ชม sentry bot พึ่งมาตอนนี้ท่านผู้ชม <laughs> อะไรครับเนี่ย sentry bot พึ่งมา โอ้เพื่อน engineer มึงทำอะไรอยู่อ่ะผมถามจริง โอ้โห เอ็นจีมันเพิ่งมาตอนเนี้ยท่านผู้ชมคิดว่าไงอ่ะ หมาเฮ้ยกลางลมไม่กลางเฮ้ยลมไม่กลางเฮ้ย ลมไม่กลาง เอามาดิ เอาว่าไง เอากระสุนหมดนี่ไงนี่ไงนี่ไงกระสุนหมดแล้วไงขอนะ เอา โอ้โหจังหวะนี้ลืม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  นี่ไง นี่ไงเฮ้ย เออแมวแมวแมวแรงยิงแรง นี่ไงนี่อันนั้นถล่มไปเลยตัวเดียว เฮ้ย นี่ไง นี่ไงอุ้ยโอ้โหโอ้โห what อะไรวะเนี่ย หมดยังหมดแล้วท่านผู้ชม โอเค scout you are so แบบ good play ต้องชมหน่อยต้องชมหน่อย โอเคครับผมก็เราก็สามารถผ่านโหมด MVM ได้แบบ 5 คนอะนะ <laughs>
Stupid.
โอ้ calm down bro calm down
Bro, he's stupid as fuck, bro. Bro, he's stupid as fuck, bro.
เนี่ยเข้าใจไหม You understand? โอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมในการเล่นเกมต่อไปนะครับผม ซึ่งผมบอกเลยตานี้เป็นด่านเป็นตาที่แบบ สนุกก็สนุกนะส่วนอีกอย่างหนึ่งคือหัวร้อนก็หัวร้อนนะ <laughs> อันนี้คือถ้าใครได้เจอแบบจริงๆเนี่ยคือแบบมันจะหัวร้อนจริงถ้า scout ตานี้เล่นไม่ดีนะผมบอกเลยยังไงก็ไม่ผ่านนะ scout ตานี้เล่นโคตรดีนะท่านผู้ชม โอเคก็แค่นี้นะท่านผู้ชมผมไม่อยากจะด่าอะไร engineer เยอะกว่านี้แล้วนะโอเคผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
Dancing till dawn.